มีสมาชิกหลายคนนะครับเคยคอมเมนต์ขอผมเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมาก แต่ผมอยากจะบอกได้เลยว่า ผมได้เคยทำคลิปหัวข้อนั้นไปแล้วครับ คลิปที่ว่าก็คือเป็นการเปรียบเทียบกันดั้มทั้ง2ตัว เป็นกันดั้มที่มีบทบาทใน position ที่ใกล้เคียงกัน การดีไซน์เทคโนโลยีของหุ่นเหมือนๆกัน เป็นกันดั้มในจักรวาลเดียวกัน และเป็นภาคต่อจากกัน กันดั้ม2ตัวนี้ก็คือ STRIKE GUNDAM และ Gundam Impulse
คำเตือนคลิปทั้งหมดนะครับผมทำขึ้นเพื่อเล่าถึงประวัติของตัวละครในจักรวาลของ Mobile Suit Gundam ตามหัวข้อของคลิปที่ออกไปในแต่ละช่วงซึ่งเนื้อหาทั้งหมดนะครับจะเป็นเนื้อหาที่ผมรวบรวมจากวิกิและข้อมูลจากในอนิเมะซีรีส์รวมถึงมีการใส่ความคิดเห็นบางส่วนของผมลงไปในเนื้อหาด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าเนื้อหามีการผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับและคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ
สวัสดีครับท่านสมาชิกกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง TPG ผมหายไปนานเลยเนื่องจากมีปัญหาหลายๆอย่างนะครับรวมถึงตัวผมเองเนี่ยก็ไม่สบายด้วย ผมหายไปนานเป็นเดือนท่านสมาชิกยังสบายดีกันอยู่หรือเปล่าครับ แต่วันนี้กลับมาแล้วก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาในวันนี้นะครับกดไลค์กันด้วยแล้วก็ดูจบคอมเมนต์มาคุยกันนะใครที่เพิ่งเข้ามานะครับกด Subscribe กันด้วยตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังจะทำในส่วนของเนื้อหาใหม่ที่ไม่เกี่ยวกับกันดั้มดูยังไงก็ฝากวิดีโอในอนาคตด้วยนะครับแต่สำหรับหัวข้อในวันนี้ STRIKE GUNDAM ปะทะ IMPULSE GUNDAM เป็นหัวข้อที่หลายๆคนเนี่ยถามหามาเอาเข้าจริงๆมันก็ดูจะเปรียบกันไม่ได้สักเท่าไหร่คือผมอยากจะบอกว่าผมเคยทำมันจริงๆนะท่านสมาชิกแต่ว่าผมทำมันไม่เสร็จทำไม่สำเร็จนะครับและที่มันไม่สำเร็จนั่นก็เพราะว่าตัวเนื้อหาของมันเนี่ยมันดูแปลกประหลาดเกินไปหมายถึงเนื้อหาที่ผมเขียนขึ้นมานะครับในสคริปต์นั้นเนี่ยผมพยายามจะเปรียบเทียบนะฮะหาข้อดีและข้อด้อยของกันดั้มทั้ง2ตัวนี้เพื่อมางัดกันนะเพื่อให้มันเนี่ยดูสูสีกันมากที่สุดแต่จากข้อมูลที่ผมหามานะครับผมก็อยากจะบอกเลยว่าหลายอย่างที่ผมพยายามจะยัดเยียดให้มันเป็นเนี่ยไม่รู้ว่ามีคนคิดแบบผมไหมแต่ผลลัพธ์ตรงนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าระหว่าง Impulse กับ Strike นะครับถ้าเรานับกันแค่เรื่องหุ่นเพียวๆ Impulse ยังไงก็ดีกว่า Strike ครับในทุกๆด้านผมไม่มั่นใจนะครับว่าจะมีท่านสมาชิกที่คิดเหมือนผมและคิดไม่เหมือนผมอะไรยังไงบ้างแต่ว่าถ้าผมพูดมาแนวนี้กับคลิปแนวเปรียบเทียบมันก็น่าจะจบวิดีโอแล้วถูกไหมครับแต่ว่าก็ไม่ไงถึงยังไงซะนะครับหุ่น2ตัวนี้เนี่ยมันก็ถูกสร้างมาจากคนละช่วงเวลาและจากคนละฝ่ายยังไงมันก็ยังมีเรื่องให้พูดถึงอีกเยอะเลยถูกไหมครับผมจะมาเริ่มจากหุ่นที่ผมให้มันเป็นผู้แพ้ในวิดีโอนี้กันก่อนโดย Strike เป็นหุ่นจากฝั่งสหพันธ์โลก1ใน5นะฮะจากซีรีส์ GAT-X โดยจุดเด่นของ STRIKE GUNDAM นะครับคือมันเป็นหุ่นที่สามารถเปลี่ยนรูปแบบการโชว์ skill การปะทะที่เหนือชั้นโจมตีได้ตามสภาพการในสนามรบที่เป็นไปได้โดยการที่มันจะทำอย่างนั้นได้นะครับก็คือตัว Strike เนี่ยจะเปลี่ยนแพ็คด้านหลังโดยในที่นี้จะเรียกว่า Strike Pack นั่นเองครับซึ่งแต่ละแพ็คนะครับก็จะมีฟังก์ชันและอุปกรณ์เฉพาะมาให้กับตัว Strike ด้วย เอลสไตรแพ็กบินที่เน้นความคล่องตัวนะทำให้สไตร์เนี่ยโฉบเฉี่ยวได้ทุกสถานการณ์ทั้งบนโลกและนอกชั้นบรรยากาศซอสแพ็กนี้จะเน้นไปที่การโจมตีระยะประชิดนะฮะจะให้อุปกรณ์เป็นดาบเป็นอะไรมาด้วย Launcher เป็นแพ็กที่จะให้อุปกรณ์ที่เน้นการโจมตีระยะไกลมาให้กับสไตร์นั่นเองครับเป็นอาวุธที่เน้นการยิงทำลายล้างเป็นหลักแต่ถึงแม้นะครับสไตร์เนี่ยจะไม่มีแพ็คเลยสไตร์ก็มีปืนวอลแคนเป็นอาวุธคลาสสิกของกันดั้มมาให้ด้วยในภาคนี้เนี่ยมันจะเรียกว่าอีเจลสเตลันนะครับถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยและมีมีดอาร์เมอร์สไนเดอร์ beam rifle บาซูก้าและโล่กัน beam เพิ่มมาให้อีกซึ่งตรงนี้นะจะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของสไตร์ในกรณีที่ไม่มีแพ็คซึ่งถามว่าถ้าเกิดสไตร์เนี่ยติดแพ็คก็สามารถใช้อาวุธพวกนี้ได้เช่นกันซึ่งอุปกรณ์ที่มากับแพ็คของสไตร์นะครับก็จะเป็นจุดเด่นจะทำให้สไตร์เนี่ยสามารถเป็นได้ทุกตำแหน่งในซีรีส์ GATX ได้เลยครับแต่ทว่าน่าเศร้าเรากลับไม่ได้เห็นสไตร์นะครับได้เฉิดฉายโชว์ skill การปะทะร่วมกันกับเพื่อนๆกันดั้ม GAT-X ตัวอื่นเลยนั่นก็เพราะว่าหุ่นตัวอื่นที่ว่ามานะฮะอีก4ตัวเนี่ยมันได้ถูกชิงไปหมดโดยทหารของซาร์กลายเป็นว่าแทนที่เราจะได้เห็นสไตร์นะครับได้โชว์ skill กับเพื่อนๆกลายเป็นว่ากลับต้องเห็นสไตร์นะฮะเข้ามาปะทะใช้จุดเด่นของแต่ละแพ็คในการแก้เกมสู้กับกันดั้มอีก4ตัวแทนนั่นเองครับซึ่งเท่าที่ผมเห็นส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเอลใช้เยอะสุดนะ มาดูที่ฟังก์ชันเกราะของสไตร์กันบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยก็สำหรับคนที่ดู Gundam Seed มาแล้วน่าจะรู้จักกัน หุ่นตัวนี้น่าจะมีระบบที่เรียกว่าเกราะ Phase Shift โดยเมื่อเปิดใช้งานนะครับ ตัวผิวเดิมของเกราะเนี่ยมันจะเป็นดำๆเทาๆใช่ไหมมันจะมีสีสันขึ้นมา นั่นก็คือการทำงานของเกราะ Phase Shift นั่นเองครับ เกราะ Phase Shift เมื่อเปิดการใช้งานจะทำให้หุ่นสามารถรับการโจมตีจากอาวุธประเภทฟิสิกส์ได้ กระสุน ดาบโลหะ ระเบิด สามารถทนได้หมด แต่แลกมาด้วยการเปิดใช้งานเกราะตลอดเวลาทำให้กินพลังงานไปอย่างมาก ซึ่งการใช้เกราะ Phase Shift เนี่ยมันก็จะทำให้เวลาในการออกปฏิบัติการของหุ่นนั้นสั้นลงด้วยนะครับ อีกทั้งทุกดอกในการถูกโจมตีของสไตร์เนี่ยการดูดซับความเสียหายก็ทำให้ใช้พลังงานเพิ่มขึ้นในแต่ละครั้งที่ถูกโจมตีอีกด้วยครับ ระบบพลังงานของสไตร์นะครับ เท่าที่ผมรู้ก็คือมันจะเป็นเหมือนแบตเตอรี่อะฮะ แต่กับสไตร์จะมีความโกงกว่าหุ่นอีก 4 ตัวของ GAT-X อยู่นั่นก็คือแพ็คที่มีการติดตั้งไปนะครับแพ็คของสไตร์ที่มีการเปลี่ยนเนี่ยตัวมันจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่สำรองเพื่อยืดเวลาในการทำงานของหุ่นได้ ซึ่งการติดตั้งแพ็คของสไตร์นะครับก็สามารถทำได้จากการติดตั้งมันบนยานแม่เลย และยังสามารถติดตั้งได้ภายนอกยานอีกผ่านยานขนส่งต่างๆ รวมถึงเครื่องบินสกายแกสเปอร์ได้ด้วยครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลของสไตร์อ๋อผมลืมไปสไตร์นะครับนอกจากจะมีแพ็คมาตรฐานแล้วเนี่ยในช่วงกลางเรื่องไปถึงท้ายเรื่องนะครับก็จะมีการใช้ในส่วนของ Perfect Pack นะครับหรือ Perfect Strike จะเป็น Strike ที่มีการยัดเอาทุกแพ็ครวมกันเป็นชุดทำงานชุดเดียวทำให้ Strike เนี่ยมีขีดจำกัดในการต่อสู้ได้มากขึ้นนะฮะมีการโชว์ skill การปะทะที่ดุดันมากขึ้นนั่นเอง ต่อมานะครับเราจะมาดูในด้านของ Impulse กันบ้างนะหุ่นตัวนี้เนี่ยเป็นหุ่นที่ออกมาในภาคต่อของ Gundam Seed นั่นก็คือ Gundam Seed Destiny นะครับรอบนี้เนี่ยเจ้า Impulse จะถูกผลิตโดยฝั่งของ SARM นะครับเป็นหุ่นจากซีรีส์ที่ชื่อว่า Second Stage ซึ่งกันดั้มในซีรีส์นี้นะฮะจะเป็นหุ่นที่เปลี่ยนร่างได้ และมีการออกแบบให้สามารถใช้งานได้ เรียกว่าเฉพาะทางกว่า เฉพาะที่สุด เฉพาะกว่ารู้สึกจะเป็นซีรีส์ของ GAT ซะอีกนะฮะเนื่องจากว่ามันสามารถเปลี่ยนร่างได้นะฮะและเราดูก็รู้ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะสามารถใช้งานในสภาพแวดล้อมที่เฉพาะมากกว่า แต่ไม่ใช่กับ Impulse นั่นก็เพราะว่า Impulse นะครับมีแนวคิดในการสร้างแบบเดียวกันกับของ Strike ทำให้มันเนี่ยเปลี่ยนร่างไม่ได้ แต่จะสามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ได้แบบ Strike ออปชันที่เพิ่มขึ้นมาของ Impulse คือสามารถแยกส่วนหรือประกอบร่างได้อีกด้วย โดยระบบแพ็คเปลี่ยนได้ของ Impulse ในที่นี้เขาจะเรียกว่า Silhouette นะครับ โดย Force Silhouette จะเป็นแพ็คหรือฟอร์มที่ทำให้สามารถบินได้อย่างคล่องตัวเหมือนกับเอลนั่นแหละ โดยข้อมูลเนี่ยบอกว่าการบินกลางอากาศของ Force Impulse นะครับเทียบได้กับ Freedom Gundam เลยทีเดียว Sword Silhouette ก็จะเหมือน Sword Strike นะครับคือเน้นการโจมตีระยะประชิด แต่ใน part ของอาวุธที่ให้มาเนี่ยก็จะดีกว่า สามารถดวลกับ Mobile Suit ได้ แล้วก็สามารถจัดการกับเรือรบได้แบบสบายๆ Blast Silhouette อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแพ็คที่เสริมทำให้มีอาวุธที่เป็นอาวุธทำลายในระยะไกลคล้ายๆกับ Launcher ของ Strike นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเน้นการโจมตีไกลอาวุธทำลายล้างแถมดีกว่าด้วย แล้วก็มีเยอะกว่าด้วย นอกจากนี้นะครับจุดเด่นของ Blast ที่ผมชื่นชอบเนี่ยนอกจากจะมีแต่อาวุธหนัก มันยังให้จาวรินมาถือเล่นๆอีกอันหนึ่งด้วยครับคือประชิดมันก็สู้ได้อะ โดย Silhouette แต่ละชุดนะครับจะทำงานร่วมกันกับระบบเกราะที่ได้รับการต่อยอดมาแล้วจาก Phase Shift นั่นก็คือเกราะที่เรียกว่า Variable Phase Shift ระบบเกราะนี้นะฮะจะเป็นระบบ Phase Shift ที่ประหยัดพลังงานมากกว่าเดิม เนื่องจากว่ามันสามารถปรับระดับการป้องกันของเกราะได้ตาม Silhouette ที่มันได้ใส่เข้ามา หุ่นแบบปกติและ Force Impulse จะเป็นสีฟ้ารูปแบบเกราะมาตรฐาน Sword เกราะจะเป็นสีแดง และตัวเกราะเนี่ยจะมีอำนาจการป้องกันที่เพิ่มขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของทุก Silhouette เลยครับ และแน่นอนนะครับ การที่มันมีเกราะมากที่สุดมันก็จะกินพลังงานมากที่สุดเช่นกัน Blast Impulse เกราะจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็จะมีการใช้พลังงานของเกราะที่น้อยที่สุด และตัวมันก็บางที่สุดเช่นกัน น่าจะเป็นเพราะว่าต้องแบ่งพลังงานไปให้กับในส่วนของอาวุธด้วยนั่นเอง อาวุธในโหมดปกติที่ไม่มี Silhouette จะประกอบด้วยปืน Vulcan ที่หน้าอกนะฮะ 20 มิลลิเมตร CIWS มีมีดเจาะเกราะนะครับ แล้วก็มี beam rifle ที่ดีมากๆ ต่อยอดมาจากของทั้ง Freedom และ Justice และโล่ที่พับได้ ซึ่งก่อนที่ผมจะไปพูดถึงระบบติดตั้งนะคะและในส่วนของพลังงานของ Impulse ผมขอแนะนำท่านสมาชิกให้รู้จักยานแม่ของ Impulse ก่อน ยานมิเนอร์วาเป็นยานที่ Impulse ต้องเป็นลูกบนยาน และจะต้องเป็น ตลอดไป ทำไมถึงบอกแบบนั้น นั่นก็เพราะระบบพลังงานของตัว Impulse นั่นเองครับ โดยมันเนี่ยน่าจะเป็นแบตเตอรี่เหมือนกับ Strike นั่นแหละ แต่ถ้าว่าการเติมพลังงานของ Impulse เนี่ยมันจะเติมผ่านการยิงลำแสงดิวเทเรียน ระบบนี้เรียกว่า Deuterian Beam Energy Transfer System เมื่อ Impulse นะพลังงานใกล้จะหมดหุ่นเนี่ยจะไปอยู่ในตำแหน่งการรับพลังงานที่เหมาะสม เท่าที่เห็นเนี่ยเหมือนจะไปอยู่ด้านหน้าของยานนะครับ ยานมิเนวาเนี่ยจะยิงลำแสงดิวเทเรียนไปที่กลางกระบาลของ Impulse ทีแรกเนี่ยก็นึกว่าตาย แต่สุดท้าย Energy เต็มเฉย โดยกระบวนการเติมพลังงานครั้งนี้นะครับจะใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเอง ถึงแม้มันจะสะดวกและรวดเร็วกว่า แต่การเติมตรงนี้ก็สร้างช่องโหว่ให้กับทั้งหุ่นและยานมิเนวาเอง อีกทั้งนะฮะด้วยระบบการยิงลำแสงแบบนี้ มันทำให้มิเนวากับ Impulse ทั้งคู่เนี่ยจะอยู่ห่างไกลกันไม่ได้นั่นเองครับสำหรับผมนะครับความเห็นส่วนตัวนะ ถึงแม้ว่า Impulse เนี่ยระบบของมันเนี่ยจะไร้ที่ติ การโจมตีการเปลี่ยนอะไรทุกอย่างของมันจะไร้ที่ติ แต่ทว่ามันก็ยังเหมือนหุ่นที่เน้นไปที่การป้องกันยานแม่อยู่ดีอะและด้วยระบบลำแสงดิวเทเรียนนะครับตัว Zero Eight ก็จะไม่มีแบตสำรองมาให้อีกแล้วนะฮะจะไม่เหมือนกับ Strike Pack ของ Strike นะ ด้านการขนส่งล่ะตัว Impulse เนี่ยสามารถเปลี่ยน Zero Eight ได้กลางอากาศ โดยยานขนส่งแบบบินอัตโนมัติ Zero Eight Flyer อารมณ์มันก็แบบ Dragoon System นั่นแหละครับ แต่อันนี้ใช้ส่งของอย่างเดียว อีกจุดเด่นหนึ่งของ Impulse ซึ่งตรงนี้เนี่ย Strike ไม่มีเลย แถมโกงมากๆ นั่นก็คือ Impulse นะครับไม่จำเป็นต้อง take off ออกมาจากยานแบบหุ่นปกติ แต่มันจะ take off ออกมาเป็นส่วนๆ ซึ่งมันจะประกอบด้วยอย่างแรกเลยก็คือเจ้า Silhouette Flyer ที่มันจะแบกเอา Zero Eight สักตัวนึงออกมา Core Suspender เครื่องบินมันเปรียบเสมือนกับห้องนักบินของ Impulse ได้เลยครับ Leg Flyer ส่วนขาของ Impulse และ Chest Flyer ส่วนบนของ Impulse ทั้ง 4 ส่วนนี้นะครับจะมาประกอบเป็นตัว Impulse ซึ่งถึงแม้มันจะดูยุ่งยากเนี่ยเพราะว่ามัน take off ออกมาทีละตัวนะฮะแต่มันก็มีข้อดีอยู่เมื่อมันเกิดความเสียหายตัว Impulse สามารถเปลี่ยนชิ้นส่วนสำรองได้เลยและแน่นอนครับชิ้นส่วนที่ว่ามันก็ออกมาจากยานมิเนวานั่นแหละ ก็น่าจะหมดแล้วละมั้งครับกับข้อมูลเปรียบเทียบคร่าวๆนะของกันดั้มทั้ง2ตัวนี้ ส่วนตัวเนี่ยถึงแนวคิดมันจะเหมือนกันนะครับแต่มันเป็นหุ่นคนละภาคและเป็นภาคที่ต่อกัน โดยเวลาในเรื่องเนี่ยจะห่างกันอยู่ประมาณ 3 ปีเลย ฉะนั้นเทคโนโลยีเนี่ยมันจะถูกพัฒนาต่อยอดมาแล้วนะครับและจะเทียบกันด้านสเปคเนี่ยผมว่ามันเอกฉันท์แล้วครับว่าหุ่นรุ่นใหม่มันก็ต้องดีกว่า หรือถ้าจะเป็นไปได้มากที่สุดผมว่านะครับ Perfect Strike น่าจะพอสู้กับ Impulse ได้ ถามว่าทำไมถึงคิดแบบนั้น ก็เพราะว่า Impulse นะครับไม่มี Perfect Impulse นั่นแหละครับ เอ๊ะหรือว่ามันมีวะ แต่ถ้าให้มองถึงหน้าที่หรือตำแหน่งที่เหมาะสมของมันนะ ผมคิดว่า Strike เนี่ยเหมาะกับการลงสนามกับ GATX ตัวอื่นครับ ข้อดีของ Strike Gundam ที่สามารถเปลี่ยน Strike Pack ทำให้ตัวมันเองมีความสามารถที่หลากหลาย หากว่า Strike ได้ยืนเคียงข้างกับกันดั้มอีก 4 ตัวแล้วก็ ผมว่ามันดูจะเป็นตัว support มากกว่า ถึงแม้ว่าชื่อของมันจะเป็น Strike ก็ตาม ลองคิดดูนะครับว่าหากมีกันดั้มตัวใดตัวหนึ่งอย่างบัสเตอร์นะครับหรือจะเป็นบิสกันดั้มก็ได้ ถ้าเกิดว่า 1 ใน 2 ตัวนี้ร่วงไป ผมว่า Strike ก็สามารถเปลี่ยนแพ็คเป็นลันเชอร์เพื่อแทนที่บัสเตอร์ได้ หรือเปลี่ยนแพ็คเป็นซอสเพื่อแทนที่บลิสได้เช่นกัน แต่นั่นก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ส่วน Impulse เหมือนมันจะเหมาะกับแค่ยานมิเนวาจริงๆ มันไม่ควรจะห่างกันเลย ทั้งหมดนี้คือข้อมูลที่ผมรวมมา วิดีโอนี้นะอาจจะไม่ได้มีประเด็นอะไรที่สำคัญนัก เพราะมันก็เห็นเห็นกันอยู่ แต่ผมอยากจะถามท่านสมาชิกครับว่าชอบหุ่นตัวไหนเอาฟอร์มมาเลยก็ได้นะครับ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมขอ Blast Impulse นะ ไม่ใช่อะไรครับ มันเท่สำหรับวันนี้นะครับช่อง TPG กับช่วง Gundam Talk ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันสำหรับวันนี้รักษาสุขภาพด้วยครับ สวัสดีครับสำหรับใครที่ดูจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกัน ใครที่อยากดูอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ และใครที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกก็ฝากกด Subscribe กันด้วย เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่จะมาในอนาคตนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ซุ่มทำวิดีโอเรื่องอื่นๆ ที่ไม่เกี่ยวกับกันดั้มดู ก็อย่าลืมมาติดตามดูนะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ช่อง TPG กับผมคุณอานนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับท่านสมาชิกสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ